ง่ายมากเลยนะลูกมันตัดไม่ถึงเหรอ โอ้โหอันนี้ก็ตัดแม่ทำให้อะตัดรากออกสิ เก่งมากลูกข้าวกันค่ะนี่ค่ะแม่แหม่มก็ทำ
อืม
อร่อยมาก
はい。ああ、มือเปล่าอ่ะはい。ああ。
<laughs>
โอ
อาจารย์เลยเลย
้ สวยนะไม่เข้ามาสั่งอ่ะสัปดาห์กว่านะ
อันนี้มาทางนี้เนี่ย
ต้นตัดยังไง ได้ไหมเหรอ
ให้พ่อสอนก็ได้
โอ้ต้นเล็กๆอ่ะน้อยๆอ่ะ
ตัดต้นใหญ่ก่อนนะ
どれがいい？
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ผักสลัดก็เยอะ
これがいい。
うん。これするか。
切り味にしてそう。
โหเยอะ
どうだ？
งามเนาะ
あんないでいいや。
これがいいと思う。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
どうだよ。
เอาต้นที่มีดอกก่อน
大きいの。うん。あんな上、ちっちゃいし。
โอ้ ต้นนี้ก็ได้นะเนี่ยใหญ่ดี
あな、あれ取ってほら。
うん。
どれだ？
มาตัดสิตัดแค่นี้ลูก ตัดแค่นี้
อ๋อพ่อไม่มีก็โอเคละมาพ่อกินอย่างเดียว
ไหนโนอาตัดเก่งไหม
โอ้ตัวเก่งอ่ะ ほら。
พ่อนั่นพ่อถือตะกร้าให้โนอาตัด
はい、持ってるから。貸してそれ。ほら、カゴ貸して。
ใช่ค่ะ
おかご持ち。はい、かご持ちで、はい。
แล้วก็เอาไหนดีอะ
อ่ะต้นนี้เนี่ยต้นนี้ใหญ่จังเลย
ตอนนี้ใหญ่ๆเหรอ
อ่ะตรงนี้นะ ใช่เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวโดนต้นนี้เอาต้นเดียวสิต้นนี้
เดี๋ยวมีคนได้เยอะไหม
โอ้อ้าวเอาให้พ่อสิลูก
持ってこい。
โอ้ เดี๋ยวนะโอ้ต้นนี้อีกเดี๋ยวนะ
ต้นไหนดีอะ
ต้นไหนดีนะ
อันนี้อันนี้
พอรักให้
เนี่ย
ไหน
อันนี้ดีไหม
ได้เอาตรงนี้เลยลูก ตัดตรงนี้
ถ้าทั้งหมดอะคือไม่มั้ย
อ๋อ ต้องตัดสูงกว่านี้หน่อยนะลูกนะ อ่ะเอาไปให้พ่อลูก
いいよ。
ちょっと失敗した。
こんたからは十分じゃないこれ。
แล้วก็ไปเอาตรงนู้นดีกว่าต้นใหญ่ตรงขาพ่อ
うん。いいの？いいじゃないね。よし。よし、切れた。
โอ้ไหนไหนไหนดูซิให้คุณลุงคุณป้าดูซิต้นใหญ่ไหม
ดูสิほら。はい、どんどんこばの金前ねほら。自分で取ったら自分で食べる。
โอ้โห ถืออย่างนี้สิลูกถือตั้งแบบนี้สิ
よし。うん。
โอ้โหอันนี้ก็ตัดสะโคนจ้ะ ต้นไหนอ่ะใหญ่ๆอ่ะนี่ก็ได้ถอนเลย
いいだよ。いいな。
อ่ะ
ว่าไปนั่งไม่ได้
ว้า
ไม่เจอเราก็จะจำ
ได้เดี๋ยวไปถอนตรงนั้นอ่ะโนอาเอามีดมา เอามีดตัดรากออกหน่อย
เราจะจำ
อ่ะโนอาอยากทำเหรอลูกอ่ะตัดอ่ะนี่แม่ทำให้อ่ะตัดรากออกสิ
よしよし。
เก่งมากลูก โอ้เดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นอีก
ビンタバタ。
ไม่ใช่ ดอกสีขาวๆอ่ะกระหล่ำดอก
人参の
นู่น จินจินอยู่นู่น อ่ะหน่อยถือมีดให้แม่สิลูก เวลาผักเอาผักใส่ตะกร้าเอาก้านลง
แม่น่าจะไปแล้วนะ
อ่า
โอเคแค่นี้
โนอาไม่มาถอนสลัดแล้วลูก
กินแค่นี้ใช่ไหม
สลัดดอกไม้อะ
เนี่ย
นะนี่เหรอนี่ใช่ไหมเก็บออก
เนี่ยเวลาใส่อ่ะเอาก้านลงไม่ใช่เอาใบลง
ได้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 
อันนี้อยากจะกินสลัดอะไรอ่ะเดี๋ยวถอนไป
พอจะมือครับ
เนี่ยเดี๋ยวแม่เสียบให้
มีหน้ากี่กันเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ออกก่อนเนาะ โอ้โห นี่ก็มีสิเนี่ย
ใช่อยากจะกินสีเขียวหรือสีแดงอ่ะ
ตรง
ถอนเลย
นะ
สะบัดดินก่อนเดี๋ยวเราค่อยตัดราก ไปไว้นี่นะ
โอ้เดินได้นะได้กะ
ได้
พักนะ
มีดมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีอยู่ไหนเอาไปไอ้แม่ไปได้วะ
เอาเหรอได้ หักสิอย่าบิด วาง เอาอันไหนอีก อันนู้นก็ได้มั้ยให้มันสับวางกัน
นี่เหรอ
อันนั้นตรงกลางอ่ะ
นี่
ใช่
ดังก็ไม่ใช่เยอะๆกันดังอ่ะ โอ้โห ดังก็ไม่ใช่เราไปดูกันมาได้ไง
เอาหอยถ้ามีหอยหยิบออกมาแล้วก็ฆ่าเลยนะเหยียบ
นี่ต้องนี่นะเนี่ย ทำไมไงล่ะ
เหยียบสิ
ไม่อยากจับ มือเสียบละ
ก็มองไปตรงกลางของเขาสิกลางกลางต้นเขามันจะมีดอกอยู่
นี่เหรอ
ใช่
เขาเหรอกินได้ฉันเนี่ยคาลิฟลาวเวอร์
ใช่ แล้วตรงนั้นมีลาดิสแล้วก็หัวไชเท้ากับนี่ อะไรนะแครอทอยู่ตรงโน้น
ตอนนี้ปลาก็บ้านเนาะ
กุหลาบเริ่มบาน โอ้โอโนอาจ๋าหนูใส่รองเท้าแม่เดินระวังล้มนะลูกนะมันสูงลูก
หอมเนี่ย
ใช่อันนั้นชื่อโรแมนติกจูจูหอม ไปเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กิน ไหน ยิ้มหวานดิ <laughs> รั้วตรงนี้นะคะแม่แหม่มปลูกผักชีไว้นะคะนี่ค่ะต้นเริ่มแก่แล้วก็เดี๋ยวเอาเม็ดทำเมล็ดพันธุ์แล้วก็เดี๋ยววันนี้แม่แหม่มจะทำลาบนะคะนี่ สะระแหน่นะคะปลูกไว้ก็อย่างเงี้ยค่ะช่วงหน้าหนาวเขาจะเหี่ยวแห้งไปนะเนี่ยแล้วฤดูใบไม้ผลิอะไรเขาก็แตกให้เรามาใหม่เนี่ยค่ะแล้วก็เก็บไปกินได้เลยค่ะ ผักเยอะเลยไหมคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะทำกับข้าวให้หนูกินแล้วนะ กินข้าวกันค่ะนี่ค่ะแม่แหม่มก็ทำนี่นะคะมีหมูมะนาวนะคะหมูมะนาวแล้วก็ลาบหมูแล้วก็มีไก่ทอดนะคะคะน้ากรอบมากๆเลยแล้วก็ผักสลัดค่ะว้าวเดี๋ยวเรามากินกันค่ะ
น่ากิน
ช่วยชามโกนะเท่าไหร่รู้ฮะ นะこれいくらで買ったと思うこれ。
え
ของพ่อที่ไหนล่ะโอบาจางข้างบ้านก็ซื้อมาให้โนอา
え、じゃあの
え、そうだよ。
มั่วแล้ว
まあ、買ってないよ。
これไม่ใช่กันนี่ไม่ใช่โรงเรียนนะเนี่ย
ไม่ใช่
買ってないよ。
โอ้ผักสวยเนาะ เขียวสวยเชียว เดี๋ยวแม่เอาช้อนน้ำจิ้มช้อนสั้นมาให้ไปตักกิน หมูนี่ไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ
あ、あ、じゃあこれ。
พรุ่งนี้เราอยู่บ้านอีกครั้ง
เราจะเปลี่ยนใจก็ไม่ไปไหนก็ได้เนาะ
ได้ ไปถ้วยนั้นอย่างเดียว
ไม่ไป ถ้าไม่ไปก็ไม่ไปไหน
แม่อยากไป ร้านถ้วยนั้น
どこ遊びたい？
え、プール。
え、プール？プールはまだやってないな。
ว้าวดูค่ะวันนี้ว้าวหน่อยน่ากินไหม
うん。
ผักอ่อนๆเลยนะจะกินผักหรือเปล่า ลูกสาวไปเก็บมากับแม่นี่ไงอันนี้อ่อน
น้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่นี่กินแบบนี้สิเนาะ向こうか。
ข้าวนะคะเดี๋ยวนี้ข้าวไฟแพงเราก็จะหุงครั้งหนึ่ง4ถ้วยแล้วก็ แรปใส่ไมโครเวฟค่ะเวลากินก็เวฟเอา
เอาน้ำส้มด้วย เอาซึ ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร
พี่จิ พี่จิอ่านนั่งตัวดีๆ
いただきますな。いただきます。
อิตาดากิมากินข้าวค่ะ
うん。
เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวกันนะ ตักผัก ตักลาบใส่
เนาะ
พ่อกินยังไงของพ่อเนี่ย โอ้ยน้ำมันก็หกกันสิ ดูพ่อแว่นเขากินค่ะ
อืม
อืม เนาะ
อันเนี้ยผักสลัดอันนี้อร่อย
อืมเนาะ
กินอย่างนี้เดี๋ยวมันหก พ่อเอ้ย
อืม
อาจารย์ลองด้วยสิ ดูพ่อแว่นกิน แม่ว่าเธอตักใส่ถ้วยแล้วก็กินผักแอมดีกว่ามาก มันหกมือ
อืมอร่อยเนาะ
มะนาวนี้นะคะ กินกับก้านคะน้าสดมาก ช้อนมีไหมนี่ไง นี่
อืม อืม
อืม มืออย่างเนี้ยก็ได้ยัง
เนี่ยพ่อกินอันนี้
อืม
กับข้าวแล้วก็กินกับคะน้านะอันเนี้ย ผักอร่อยมากเลยเนาะ
นี่เผ็ดเหรอ
เผ็ดอะสิลูก
อร่อยเนาะ เนี่ยใช่ไหมนี่นะ อืม
แล้วก็กินกับต้นคะน้าเนี่ยอ่ะ
อืมอร่อยเนาะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
กินกัน
อืม
อุ้ย
ครับผม ครับผม
ช้อนกระโดด ว้าพี่จีกินข้าวไปก่อนลูก แม่ทำช้อนกระโดดเลย
อืม อืม
ตลกอะ
อืม
ช้อนกระโดดเลย
โอ้โหกิโลคอใหญ่นะกดกดอ่ะ ちょっと
โหดูความไอ้นี่ของผัก พ่อห่อใบหนึ่งอะมันใหญ่เกิน
ไม่ พอดีเลย
นี่แบบนี้ต้องทำเป็นกลวยแบบนี้มันถึงจะไม่หก
ปซันจังก็ได้ เนี่ย
ไก่อร่อย
เนี่ยเห็นไหมน้ำก็หกลงมาทำให้มันเป็นกลวยก่อนสิ
ใช่เหรอนี่เหรอ
เออ
อ๋อนี่เหรอ
แม่จ๋า
ทำนี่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 ใบแบบนี้ใช่ไหมทำให้มันเป็นอย่างนี้สิ
อืม อ๋อไม่เป็นไรนี่เขา
ทำเป็นถ้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว
แม่จ๋า
จ้าลูก
แม่จะกินนมอะไรกี่บุญ
เดี๋ยวก็ทุบหัวเลย
อืม
อามา
กินน้ำนั่นไป
อืม
น้องอะไรคือมันทำใจ
จำไหม
มันจะกินอะไรอยู่ อะไรいつ飲むんだ。いつ飲むの？
อืม
ผักอร่อยมากอ่ะ
これはノアがテストで100点を取った日だ。
え、もう100点取ったよ、今日。
難しいテストで。
うん。今日100点取ったよ。
うん。
1回ぐらい100点取ってる。
ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวด้วยค่ะ เหมือนแบบอากาศอยู่ที่10กว่าองศา
2年生はね、
ใช่
100点もう2回取ってるよ。
15ถึง23ค่ะช่วงเนี้ย
うん。
ผักสดมาก
うん。
ไม่กินอย่างนี้แล้วพ่อ ตักใส่ถ้วยแล้วก็กินผักตามก็ได้
うん。
พ่อทำเป็นกระทงไม่เป็นอ่ะ แล้วมันหก
うん。
ผักอันนี้อร่อย
うん。
ตักมาใส่นี่แล้วก็ค่อยนั่น
うん。
อย่าน้ำหยกใส่มือเผ็ดหมด
一郎かっこいいな、カメの。うん。
ก็ห่อเนื้อย่างเนาะ
うん。うん、これちょっといいんだな。お一郎、マハテポー、ルアー書いて書いてはいや。
พ่อแอบให้บ่อยอะ
うん。
うん、だね。はい、もういい
一郎ドゥなんでの書いちゃいでや。
はい。
นี่ค่ะขนาดก้านนะก้านยังกรอบเลย
一郎にあげる？
何なの
ほら、これ。ちょっとあげる？
パパ見てません。
อันนี้คือก้านคะน้านะคะ กรอบมาก
うん。
短いのは
คะน้าที่อร่อยที่สุดคือ
痛いよ、一郎。
คะน้าที่ปลูกเอง
あっちけ。
あ、ティッシュで拭いてて。汚いそれ。舌で拭いちゃダメ。
อร่อยอ่ะ
うん。
หมูมะนาวก็อร่อยดี
うん。
แม่มันใช้หมูสไลด์บางๆทำอะค่ะ มันก็เลยแบบว่าไม่ต้องไปหมักอะไรให้มันนุ่ม เพราะว่าสไลด์บางมันก็นุ่มอยู่แล้ว ง่ายดี <laughs> ยังกรอบ กรอบอะไรขนาดนี้เนาะ
うん。
อร่อย กะหล่ำดอกก็เริ่ม มีดอกแล้ว งากรอบนะ
อืม
เขากินตรงนี้กรอบนู่น
อืม
กินตรงนี้
อืมกรอบกรอบ
เห็นไหมบอกแล้วว่ากรอบ
หมูมะนาว
うん。
อืม
กรอบใช่ไหมลูก
うん。
อ๋อนี่ไอ้เดี๋ยวนะ
อร่อยเนาะ
ก็ให้อันนี้ก่อน
เม็ดมะนาว
ไปแบบนี้นะ
เอาเม็ดมะนาวออกด้วยแม่เห็นเม็ดมะนาวปะ
แม่ เป็ดนิดหน่อยอ่ะ
ได้ได้เห็นแล้ว
เป็ดนิดหน่อย
ก็หนูมากินจากแม่ก็เผ็ดอะดิ
อืม
เคี้ยวแล้วก็กลืนไป
นี่มะนาว食べなさい。うん。
อร่อยมาก
うん。うん、อร่อยดีอ่ะ
แต่อร่อยนะ
อืม
うん。
อยากกินของนั้นแล้วอ่ะ
อร่อย
อืมอืม
ちょっとやこと。
สลัดอันนี้อร่อย
ちょっとอยากกินมากอ่ะ ちょっとไม่ได้
พี่เจ๊
一応さっきあげただろ、お肉。
あ。
お肉ちょっとだけ。
บางทีเราไปกินอาหารญี่ปุ่นข้างนอกอะค่ะมันเป็นแบบ ทอดๆอะไรอย่างเงี้ยเลี่ยน กลับมาบ้านเราก็อยากจะกินอะไรแบบนี้จังเลยเผ็ด
อืม
ทำไมไม่ชอบเผ็ดๆอ่ะ
ๆอร่อย
เผ็ดอร่อยเหรอ
อืม อ่ะ
ชอบใช่ไหมอ่ะ
อืมแค่นี้นะ
กระเทียมเยอะ
กินกิน ください。
นี่แต่อันนี้คือ3個目いいね。
กินเลย
ๆทำไมเอาช้อน
อืม
เล็กกินข้าวอ่ะ
อะไรล่ะทำไมอ่ะ
นั่นมันช้อนเล็กนะไม่ใช่ช้อนปกติอ่ะ
ฉันเล็กก็พอกินคำใหญ่ก็กินนิดเดียวก็หมดอ่ะ
อืม แม่จ๋า
อื
จ้ะ
กินหมูอีกได้ไหม
ม
กินได้อันนี้ไก่ลุงไม่ใช่หมู
ไม่ได้เหรอ
อืม
เดี๋ยวสูตรอาหารแม่แหม่มจะแปะไว้นะคะแม่แหม่มเคยทำแล้วทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวแปะไว้นะคะให้คลิกเข้าไปดูนะ
อืม
เห็นไหมผักตอนนี้ก็แพงแต่ว่าเราอ่ะ
何読んでるの？
อืม
มีผักกันเองที่บ้านแล้วนี่ปลูกแบบ ปลอดสารเลยนะไม่ใส่สารเคมีอร่อยมาก
いいな、いいな。
สุดๆไปเลย
จะร้อนๆนะ ผักอร่อยนะ
ผักอร่อยสิ
อืม
แล้วที่เราทำปุ๋ยหมักกันไงพ่อ
พอใช้ไม่ได้อะพอเป็นอะพอทันใจทำอะ
เอ้ยพ่อตั้งใจทำ
พอทำมาดินนะพอได้อร่อยอ่ะ
อือหือ
ดินสมบูรณ์อ่ะเนี่ย
อือหือ
อิชิโร่อิชิโร่อยากกินเนาะ กินไม่ได้อิชิโร่
อืมพ่อ
อืม
เดี๋ยวสำลักเผ็ดตายเลย
อืมอร่อย อืม
อร่อยไหมลูก
อืม อืม พอกินน้อยก็ไม่นะ
แล้วเราก็กินผักเยอะๆกับหมูก็กินข้าว
อืมกินผักเยอะๆ อืม
น้อย
ได้เลย
パパ、
อืม
กินผักเยอะๆแทน
鶏食べないのほら。
อืม
อร่อยแฮะ
ทำไมแม่ไม่กินเนื้อตัวดีอ่ะ
กินลูกเดี๋ยวกินนะ
ต้องกินสลัดผักก่อนนะ
นี่ค่ะโอ้โหผัก นี่ค่ะก้านนี่โอ้โหกินแบบ นี่ค่ะเห็นไหมไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรเลยนะนี่ขนาดก้านนะ
น่าสงสารจิโร่
คะน้าอร่อยจริง
จิโร่ครั้งนี้ไม่ทำอะไรพ่ออ่ะ ไม่ทำอะไรปากกาพ่อเนี่ยมาเลย
อันนี้เยี่ยม
พี่จิ
มันจะแม่จุลิมาเลยหรือเปล่าเนาะ แล้วมันเหรอ
ผักสุดยอด เอ๊ะเอ๊ะตัวอะไรอยู่นี่
ก็จิโร่ โอ้โหโอ้ยโอ้โห ほらほらโอ้โหรักพ่อ
เนี่ยค่ะเมื่อก่อนพี่จีไม่มีแบบนี้เลยนะพ่อแว่นนะคะเขาแอบให้อาหารบ่อยๆจนพี่จีเป็นแบบนี้เลยค่ะ
よ。เรียกอ่ะ
พี่จีเลียขาเลยอะ
こらないな。もうちょっとだけどな。
ตอนเย็นแม่แหม่มกินข้าว100กรัม
อืมอร่อยอ่ะ
一郎、座り。待つ、座り。座り。座り。一郎、座り。うわ、ガオガオがต้องจำไม่ได้เนี่ย โอ้โห うん。
ซุปอร่อยดีอ่ะ
ตักดีๆสิคะหกแล้วลูก
一郎กินสิ โอ้ย一郎はこう一郎リアムがどんどんちゃいむと。リアムと。
น่ะเขาไม่กินแบบนั้นนะ
อืม
เขาไม่ได้กินวิธีกินอย่างนั้นนะ
อืม
よし、手が取る。
ไม่ใช่ที่เด็กกินกับข้าวไง
รู้ เคี้ยวข้าวให้หมดก่อนแล้วกินซุป
ดูสิ一郎จะมาครับพ่อ一郎มีผักเยอะๆกินสิ
<laughs> พี่จิกินผักได้ไหม
มาที่ไม่กินด้วยมีไหม一郎お肉ばっか食べて。ก็แม่น่ะสิครับดีนะ一郎ไม่กินดอกไม้อ่ะ
กินไม่ได้นะ ตายนะ
ไปสิ
มีไซยาไนด์นะ กรอบมาก
อืม
ทำไมคะน้าอร่อยขนาดนี้ กินอะไรแบบนี้อ่ะพ่อ
อืม
อืม
อืม ดูบ้ากันหรออืม
<laughs> ดมเย็นเอ้าจะกินแล้วนะ
มาถึง
ตลกพี่จิ
そうなんと。待って。
หนูกินไก่ได้นะลูก มะเขือก็มี
一度昼買うの？うん？ไม่ใช่ชื่อเนาะไม่ใช่ชื่อก็อยากกินเนาะ
ใส่ข้าวเก่งๆลูกเก่งๆกินมะเขือเทศจะผิวดีนะลูกนะ
อืมอืมはい。ああ、มือเปล่าอ่ะはい。ああ。虫さんがキヨキヨ言うほら、ルー虫さんがいや。
กินหยดใส่แข้งใส่ขาหมดแล้วพ่อเอ้ย
うん。あ、
โนอาอิ่มแล้วกินขนมปังคืออะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
ฮะไอ้อ้วน
พ่อน่าคิดไม่เนี่ยฮะ
อ่ะไม่มีของนั่นนะพ่อเอาพุดดิ้งอีกแล้วดูค่ะ พากันอ้วนแล้วแม่ก็เครียดจังเลยเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยโนอาก็อ้วนพ่อก็อ้วนนะฮะ
อ้วนนะ
เอาแล้วจะหนีไปไหน สวัสดีสวยๆค่ะกันก่อนเร็วสวัสดีคุณลุงคุณป้าสวยที่สุดสิสวัสดียังไง
สวัสดีค่ะ
สวยแล้วเหรอ แม่สอนแบบนี้เหรอ เอาจมูก เอามือ เอานิ้วจิ้มตรงจมูกก่อนไม่ใช่เหรอว่าพ่อสอนลูกไหว้ให้มันสวยๆสิ
พ่อต้องให้
เอาของกินวางแล้วก็ไหว้ให้เรียบร้อยนัวดูนัวดูพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
一郎ก็เป็นสวัสดีอ่ะ
พี่จีก็สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ
一郎ก็สวัสดีครับ
โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my